สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะคะ
สูตรร้อยเอ็ด
สูตรร้อยเอ็ด
ยายพันธุ์กำลังตำเคียงพี่น้อง เห็นยายพันธุ์บ่กำลังตำเคียง
ยายพันธุ์คนสวยใส่สูทอย่างสวยงามพี่น้อง
ผู้เก่าล่ะพี่น้อง คนไปไทยเบิ่งไก่กำลังปวดบวกบวก
พุ่นน่ะ ไก่เป็นโตเลยนะเนี่ย ไก่เหนียวเป็นโตคูรูเลย ต้มเดือดปุดปุด ต้มเดือดเดือดซะเกินแล้วก็สิล้างออก เพราะบ่ให้มันมีอันมันหลายนะ
เอาน้ำเมียก
ต้มเอาเมียกเมียกมันออก เอ้ย คือสิเผ็ดคักเนาะ
บ่เผ็ดดอก ไก่เป็นโต
ไก่เป็นโต บ่เผ็ดเด้อว่าซั่นวะ
บ่เผ็ด
เดี๋ยวก็มาดูกันตอนจบ น้ำยาเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดือดปุดๆเลย ไก่เป็นตอนๆพี่น้อง ดูติล่า ไก่เป็นไก่รอจักพักหนึ่งนะคะ เป็นตอนโคโลเคเล่เลย อุ้ย มันน่ากินมากๆ ดูสิ อู้หู เข้มข้น อื้อหือ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ข้าวปุ้นเฮากะเรียบร้อย ข้าวปุ้นเราก็เรียบร้อยแล้ว ผักเผือกแล้วก็สวยงามค่ะ ผักกวางตุ้งก็สดๆ จากสวนแม่ใหญ่ลีเองนะคะ แล้วก็สะระแหน่ อันนี้อะไรคะ อันนี้ผักกาดหินค่ะ ผักกาดหิน สดๆ จากสวนไทบ้าน สวนของเพื่อนนะคะ เพื่อนเอามาฝากค่ะ ผักกาดหิน สดๆ ค่ะ
แม่นมื้อเช้าก็มาได้สิได้แหนเนาะ
เช้าขึ้นมามีแต่ตอนใหญ่ๆ คุณนะ โคโลเคเล่ ขาใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ เฮ้ย ตักไปเลย โอ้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  มา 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 มาเด้อพี่น้องบัดนี้ เอ้ย มา ผักก็สดสดไก่ก็ตอนใหญ่ๆมาเด้อมาเด้อบัดเนี่ย แซ่บแซ่บนัวนัว
มามาพี่น้องมากินข้าวปุ้นกับยายพันธุ์กับยายลี่มื้อนี้ แซ่บๆรอบสอง แซ่บๆ
เว้ย มาเด้อพี่น้อง
เป็นข้าวปุ้นเหนียวดีดีเลย
มากินขนมจีนน้ำยาไก่ แซ่บคำใหญ่ๆอู้หูหูหู โอ้ยเหี้ย
ไก่เหนียวพี่น้อง ตลาดข่อยมันตลาดเจ้า มา เอานั่นที่ขาว
เอาสีขาวอ่ะ
เอาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บไรก็กินเฮียปากเฮียข้าง แล้วยังกินแรงเนาะพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แซ่บนัวครัวยายพันธุ์ยายลี แซ่บมาก ผักสดๆ สวยงาม <laughs> อยากอายกินได้นี่พี่น้อง ก็สิเป็นว่า ลากันไปมือเนี่ยทำเนี่ย สิจะกินข้าวปุ้นแซ่บๆ สวยๆ สวยๆ สวย
อีลี่อะไรข้าวปุ้นข้าวปากพี่น้อง เมียพันกะนาโชดสวนหัวลานเบิกเขิงเด้นอนตื่นขึ้นก็เอากันมาเลยพี่น้อง
อย่าพัดนางไก่ซื้อดอก อย่าพัดหนาข้าวงามพูด
ข้าวแหน่ก็ปลูกเองนะพี่น้องแซ่บ มีแต่ผักปลูกเอง ปลอดสาร บักถั่วเก็บอยู่ทั้งเฮียนมาเลยเนี่ย ไอ้นี่ปลูกถั่วอยู่หลังบ้านแล้วงามงาม ห้องข้างน้ำเนี่ยปล่อยไปร้อยเก็บของเราไว้ถ้าเอาแนว ปล่อยไว้เอาแนวถ้าเอามากินสักพีพะนะ ถ้าห่อน้ำคนข่อยไว้ไว้ไว้ไปเก็บของข่อยพะนะเก็บมาแห้งเหรอ นี่สับ
ผักกาดหินก็สดๆพี่น้อง
ออกลองหิน
ผักกาดหินขมไปเลยอ่อนๆ
อ่อนค่ะอ่อนแนวไง ชีวิตมาดามพี่น้อง
กินข้าวง่ายอยากอายพี่น้องย่ำนะ
ซื้อผักเขากัน ก็ซื้อได้อยู่ดอกแต่ว่าซื้อมาแล้วก็บ่มีเวลากินมันก็เน่า ส่วนเจ้าของปลูกเองก็พอได้เก็บกินพี่น้อง พอได้ต้นทุนเจ้าของ ชีวิตมาดามว่าอะไรเลิศหรูยังทุกคนคิด ปลูกผักปลูกหญ้ากินพี่น้อง ผู้เจ้าได้ผัวรวยเฮ็ดงานน้ำมันก็ดีไป
<laughs>
ทุกคนผัวไปเฮ็ดงานน้ำมัน
แห้งกระดูก
อืม
ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากโฆษณา
แซ่บนะพี่เนาะ เอาเข้ากันฮอดกับผักกาดหินบัดนี้
เข้ากันกับผักกาดหิน
ออกดังห้วยบัดนี้
แซ่บยัง
คักไม่ได้กินนอน ออกดังห้วยเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้เรียกลิ้นเอ้ย เอฟซีทุกคนล่ะมาเด้อ
แซ่บคักขนาด ผักกาดหินสดๆ กรวบ
ๆ คำนี้เพื่อเอฟซีด้วยพี่น้อง
แค่นั้นแต่ยายพันธุ์นะพี่น้องเอ้ย ยายพันธุ์มีเอฟซีเบิ่งนะ
คัก คักคักพี่น้อง
แซ่บโพด แซ่บโพด ฝีมือยายพันธุ์
อันนี้มีช่วยกันทำ
แม่ยายลี่สีไก่ซื่อๆ ยายพันธุ์ตำแกง ตำเครื่องแกงปรุง ฝีมือยายพันธุ์ล้วนๆ ให้ยายพันธุ์มาเฮ็ดให้กิน ลาวเฮ็ดหยังก็แซ่บ คักกว่าเฮ็ดก็พอกระเทือน
หล่อใส่เลยพี่น้อง
เพิ่นฮู้จักครัวมันนี้น่ะ
หล่อใส่
หล่อใส่
ยายพันธุ์ก็ใส่ง่ายไง
น้องกินบ่
ได้รสชาติของน้ำยาปลาลาวคักๆ เนาะพี่เนาะ
รสชาติ สิกินก็เสียดาย
รสชาติบ้านเฮา
เอาไปอวด อ่ะ ว่างต่อไป
รสชาติบ้านเฮานะ
โอ้ย มันสิเงาพี่น้อง
ไปไหม
ไปละ อยากอายกิน กินข้าวไงปวดเลยสิว่า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ขอกินข้าวปุ้นก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แบบตะมีรูด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ